เตรียมขึ้นแทนเจ้าสาวทับทิมสวมชุดวิวาห์หลังคบกับไฮโซกุ้งค่ะ หายหน้าหายตาไปจากวงการนานแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวทับทิมอัญลิน แต่ถึงอย่างไรก็ตามภายในปีนี้แฟนคลับรอลุ้นละครที่จะอดใจรอกันอีกนิดเดียวนะคะ รับรองว่าได้เห็นเธอผ่านทางหน้าจออย่างแน่นอนละค่ะ หากใครติดตามเธอผ่านอินสตาแกรมนะคะ ก็พอจะทราบเลยค่ะว่าตอนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่บ้าง เพราะว่าเธอมักจะคอยอัปเดตภาพคลิปอยู่เรื่อยๆ กับล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดเจ้าสาวค่ะ มีผ้าคลุมหัวแบบสาวอิสลาม ชุดนี้มีความสวยและเรียบหรูเป็นอย่างมาก แถมยังทันสมัยไม่เยอะอีกด้วย งานนี้นะคะก็เป็นจากแบรนด์ดังค่ะ แต่งหน้ากับช่างฝีมือระดับประเทศอย่างน้องฉัตรอีกด้วยค่ะ และหลังจากทับทิมอัญลิน ตกลงคบหาดูใจกับไฮโซเก้าตอนนี้เจอใครต่อใครก็มักจะถูกแซวในเรื่องแจกการ์ดแต่งงาน เจอหน้าสาวทับทิมเลยจะต้องอัปเดตมีโอกาสว่าเร็วนี้เนี่ยมีลุ้นบ้างไหมเจ้าตัวเผยแล้วเลยค่ะว่า ความรักตอนนี้เรื่อยๆจ้าชิวๆที่จริงรักครั้งนี้เธอนั้นเปิดไหมหรือยังปิดๆเหมือนเดิม เธอก็บอกว่าจริงๆ ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะ ทับทิมไม่อยากไปเร่ง หรือว่าไปรีบขยับสถานะจำกัดความโน่นนี้ เราเปลี่ยนสถานะเป็นคนพิเศษตอนไหน จริงๆ ไม่เคยคุยกันเลยนะ ก็คือสถานะพิเศษขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเป็นความรู้สึกเรา เคยร่วมงานกันมาก่อน พอมีช่วงหนึ่งคุยกันเรื่อยๆ ก็เหมือนแบบว่าได้ต่อเนื่องนั่นเองละค่ะ อันนี้คงต้องมารอดูโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะว่า จะได้เป็นว่าที่เจ้าสาวและเจ้าบ่าวต่อไปอนาคตอีกนานหรือไม่ค่ะ